โดยวันนี้ผมจะมา แจ้งเตือนนะครับ ใครที่ได้ตั้งค่าในสตรีมหรือโฆษณาในสตรีมหรือใครหลายๆคนที่รอคอยวันนั้น และวันนี้ก็มาถึง หลายๆคนก็ไม่อยากให้โดนเครื่องมือถูกจำกัด แต่เราไม่รู้ไงเพื่อนๆว่าเราทำผิดอะไร ใช่ไหมครับ แต่ในเคสนี้ผมจะมายกตัวอย่างว่า เหตุเกิดจากอะไรและปัญหาเกิดจากอะไรและวิธีแก้ไขเราต้องทำยังไง นะครับ ใครที่ยังตั้งค่าในสตรีมไม่ได้ ก็ฟังเป็นแนวทาง ใครที่นะครับกำลังจะเกิดขึ้น หรือใครที่ได้ตั้งค่าแล้ว หรือฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง จะลงคลิปยังไง หรือจะทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับ ให้มีคุณภาพและไม่ผิดกฎ แต่ในเคสนี้คือ ได้ตั้งค่าในสตรีมแล้วนะครับ โดนถูกจำกัดการสร้างรายได้ ดังรูปเห็นรูปเหรียญไหมครับ เห็นรูปเหรียญคือ การละเมิดนโยบายการสร้างรายได้ นั่นก็คือ นโยบายการสร้างรายได้ก็คือเขาควบคุมหมด เราก็เลยโดนแดงทั้งหมดเลย นั่นเกิดจากสาเหตุอะไรและวิธีแก้ต้องทำยังไง สาเหตุนั่นก็คือเกิดจากอย่างเช่นโอเคละ <coughs> ในคลิปยาวใช่ไหมครับ เราเอาไปเอาคลิปคนอื่นมาไหม ไปดาวน์โหลดคลิปคนอื่นมา คลิปตลก คลิปเฮฮา ที่มีลิขสิทธิ์เสียงเพลงดนตรีต่างๆ นั่นแหละครับ เราลงวันนี้ไม่ได้แปลว่าจะผิดเลย เกิดการสะสมไปเรื่อยๆ ทุกสิ้นเดือนคุณต้องเจอทุกวันที่ 28 ของ ทุกเดือน นั่นแหละครับ แต่ในเคสนี้เจอวันที่ 1 นั่นต้องทำยังไง เขาบอกว่า หาคลิปผิดไม่เจอ เพราะว่า Facebook เขาไม่บอกอยู่แล้วว่าคลิปไหนผิด เขาจะไม่แจ้งเลย เขาจะเหมารวม นะครับ ให้เราไปไล่ดู บางคนบอกว่าไม่ใช่เราไปปั่นยอดวิว เราดูคลิป Facebook ก็เลยโดนยึดเครื่องมือ ไม่ใช่นะครับ เกิดจากสาเหตุ ในคลิปของเราเอง เราต้องดูในคลิปของเราเท่านั้น นะครับ ว่าอะไรที่เป็นของเรานั่นนะครับถูกต้องสุด นะครับ อะไรที่ไม่ใช่ของเรานั่นนะคือผิด เราต้องไปไล่ดู อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าในคลิปนี้เขาไปเอาคลิป คนอื่นมาลงที่มียอดวิวสูงๆ อาจจะเป็นคลิปตลก คลิปกีฬา พอลงไปปุ๊บทำเหรียญให้เขาขึ้นมาประมาณ100กว่าเหรียญเกือบ200นั่นแหละครับ ทุกสิ้นเดือนมาเจอเลย คือบางคนบอกในเคสนี้คือเขาไม่ลบ ถ้าลบปุ๊บเหรียญก็จะหาย แต่ถ้าไม่ลบปุ๊บ นะครับก็แก้ไขไม่ได้ อันในเคสนี้คือแก้ไขยากนะครับ ต่างจากติดแดง เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่สร้างรายได้และทำเหรียญ ให้กับเราแล้ว ถือว่าคุณละเมิดอย่างรุนแรง คุณต้องไปไล่ดูเลยแต่ละคลิปว่าคลิปไหน แต่ในเคสนี้คือปุ๊บเอาคลิป กีฬามาลงสร้างเหรียญหรือทำเหรียญให้เราประมาณ180กว่าเหรียญ และทีนี้ต้องทำยังไง นะครับ ในเคสนี้ก็ต้องไปลบ เห็นไหมครับ พอทุกสิ้นเดือนเห็นบอกว่าจะโอนให้ จะตัดยอดให้ บางคนบอกว่ารอให้เขา Facebook โอนให้ แต่สุดท้ายคือเขาไม่โอน เพราะว่าอะไรครับ เราลบคลิปแล้ว เหรียญก็จะหาย เขาก็จะยึดเหรียญคืนแค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆนี่ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ บางคนบอกว่ารอให้ Facebook โอนให้ ตัดยอดแล้วนะ ปกติเอ้า ลบคลิปแล้วนะครับ เขาก็ตัดยอดแล้วนะ แต่ทำไมเขาไม่โอนให้ อันนี้แหละคือสาเหตุหลายๆคนคือยังไม่เข้าใจว่า ถ้าเจอแบบนี้ในกรณีนี้ นั่นแหละครับ ถ้าเราลบคลิปที่ผิด ถ้าเราลบคลิปที่ผิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเหรียญก็จะหาย ในกรณีที่คลิปที่ทำเหรียญให้นะครับ ไม่ต้องรอบอกว่าเขาในบอกว่าตัดยอดแล้วจะโอนให้มันไม่ใช่ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าเราจะทำคลิปของเราเอง หรือเราไปดาวน์โหลดคลิปคนอื่นมาเนี่ยนะครับ เราต้องระมัดระวังวิธีแก้ต้องไปไล่บางคนลบคลิปยาวทั้งหมดเลยนะครับ ลบออกแล้วไม่ใช่ว่าไม่ลงนะ เท่ากับว่าเราสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับ ถึงจะกลับมาสร้างรายได้ แต่บางคนเปิดเพจใหม่เลย นั่นแหละครับเพื่อนๆมันไม่ใช่ว่าคลิปไหนที่ผิดเราไปลบที่นี่คือเขาเหมารวมแล้วทีนี้ เพราะว่าทุกคลิปทำเหรียญให้ได้หมดไง นั่นแหละครับคือเราไม่รู้ฉะนั้นแล้วเราต้องระมัดระวังนะครับ ลบคลิปออกวิธีแก้ลบคลิปนะครับที่ผิดออกแล้วก็ส่งตรวจสอบประมาณ7ถึง15 วันหรือประมาณ 20 นี่แหละประมาณนี้นะครับ ในช่วงที่ลบคลิป เราก็ลงคลิปปกติ เหมือนกับเราสร้างตัวตนไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะเหมือนกับเราเริ่มใหม่เลยนะ แต่ในที่นี้คือถ้าเราทำผิดโดนจำกัดการสร้างรายได้เนี่ย Facebook เขาก็จะแจ้งเตือนให้เราอ่ะเหมือนกับเราโดนใบเหลืองประมาณเนี้ยฉะนั้นแล้วเพื่อนๆอย่าทำผิดบ่อยนะครับ สร้างคลิปของเราให้มีคุณภาพ สร้างช่องของเราให้มีคุณภาพมากขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าเร่งนะครับ ถ้ายิ่งเร่งเราก็ยิ่งช้านะครับ เพื่อนๆก็ค่อยเป็นก็ค่อยไป สักวันหนึ่งเราต้องประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ